เหมือนลักษณะเหมือนเราเดินเล่น ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเก๊กอะไรทั้งนั้น
ครับ
ทำตัวสบายจะกอดอกก็ได้หรือ จะไขว้หลังก็ได้ที่ท่าที่เราถนัด เวลา <coughs> เดินเนี่ย ไม่ต้องก้มหน้ามองพื้น นะ ให้ตั้งศีรษะตรงสบายๆแต่ตาที่มองเนี่ย จะทอดต่ำลงหรือจะมองไปข้างหน้าแต่ ลักษณะให้เหมือนกับเรามองเหม่อ คือไม่ต้องจ้องอะไรทั้งนั้นเลยเหมือนคนใจลอย แต่ว่าถามว่าแล้วใจไว้ไหน ให้เอาใจเราไปทำความรู้สึกที่เท้า เวลาเดินสมมุติว่าเราจะก้าวเท้าซ้ายก็เอาใจเราเนี่ยไปจับไปรับรู้ที่เท้าซ้าย ตั้งแต่ส้นเริ่มขยับ เราก็นึกเรียกในใจว่าซ้าย ย่าง ไม่ต้องยกสูงไม่ต้องก้าวยาว ในใจนึกเรียกนะปากไม่ขยับ และไม่ต้องเกร็ง เดินสบายๆเหมือนคนเดินเล่นริมชายหาดอะไรประมาณนั้น พอวางเท้าเสร็จปั๊บเดี๋ยวไม่ต้องเดินต่อหยุดชะงักนิดนึงแล้วก็ส่งจิตเอาจิตมาทำความรู้สึกที่เท้าขวา ย่าง ไม่ต้องรีบยกนะทรงตัวไว้ก่อน ซ้าย ย่าง มันจะเดินสบายๆอย่างเนี้ย เป็นไงพอเข้าใจไหม งั้นเดินเลย ฝึกเลยกันเนี้ย
บางทีมีนั่งครับ
นะ
เอาเดิน
เฮ้ยเอาเดินก่อน วันเนี้ยจะที่ให้เนี่ยจะสอนทั้งเดินทั้งนั่ง ที่เหลือโยมต้องไปปฏิบัติเอาเอง ถ้างั้นลองเดินก่อนแป๊บนึงไม่ เพื่อที่ว่าจะอธิบายไปด้วยแล้วโยมจะได้เข้าใจไง
ครับ
ไม่ต้องเดินเป็นแถวเอา ให้เลือกตัวใครตัวมันเลย เพราะเวลาปฏิบัติจริงเอาเฉพาะแค่ตัวเรา ตรงไหนก็ได้โยมมาทางนี้ก็ได้คนไม่ ให้เดินไม่กี่ก้าวแล้ว ใครพร้อมเดินได้เลย จะก้าวเท้าไหนก่อนก็ได้ ให้ใจเรารู้สึกอยู่ที่เท้า เอาละ เป็นไง
อืม
พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจแล้ว อืม
ฮะ
ใช่ เข้าใจ
พอรู้สึกอาการที่เท้า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โยมพอรู้สึกนะ แล้วโยมผู้หญิง
หนูไปเดินที่วัดหนูจะก้มแบบนี้ พระอาจารย์ก็บ่นว่าปวดคอ
อ้าวปวดคอดิ
แล้วเวลากลับอะ
เวลากลับดูนะเวลากลับเนี่ย เราก็พอเดินก้าวสุดท้ายก็คือหมายถึงเอาเท้ามาพอดีกัน ให้พอดีกันก่อน แล้วทีนี้ ยืนหนอกำหนดดูรูปยืน คำว่าดูรูปยืนเนี่ย ให้ใช้จิตเนี่ยตาไม่ต้องหลับนะใช้จิตมองลงมาก็คือรู้สึกตัวทั้งตัว ว่าตัวเรากำลังยืนไม่ใช่ที่เท้านะ พร้อมกับนึกเรียกในใจกำหนดในใจว่ายืนหนอ สำรวจ ขึ้นลงก็ได้ เมื่อยืนเสร็จแล้วต่อไปส่งจิตไปที่เท้าเราจะกลับด้านขวาหรือซ้ายก็ได้ถ้ากลับด้านขวาแล้วก็เอาจิตเราไปทำความรู้สึกที่เท้าขวา กลับหนอ ทีละข้าง กลับหนอดูอาการเท้ายกแล้วก็วาง กลับหนอ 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 ยืนหนอ ซ้าย ย่าง ขวา ย่าง เป็นไงจะเดิน5 ก้าวจะเดิน10 ก้าวแล้วกลับก็ได้
ครับอืม
เวลากลับดูอาการเท้ายกแล้วก็วาง พร้อมกับนึกเรียกในใจตามลงไปด้วย
คือความสอนครับ
ส่งไปทำความรู้สึกที่เท้าเลย
ขวา ที่ขวาด้านหลัง
กลับหนอ
ซ้าย
อย่างนี้พอเข้าใจเนาะ มาถึงวิธีการนั่ง นั่งปกตินั่งอาตมาจะให้นั่งเรียงขา ไม่ต้องซ้อนก็ได้ถ้าซ้อนบางครั้งเวลามันชามันเจ็บมันปวดมันจะปวดมาก นั่งเรียงขาสบายๆข้างไหนออกก็ได้ที่เราถนัด จะออกเยอะออกน้อยแล้วแต่โยมเลย แต่ข้างในจะมีเบาะมีอาสนะให้นั่งอยู่ แล้วก็วางมือคือมือขวาวางทับมือซ้ายสบายๆไม่ต้องเกร็ง คือหาที่วางให้มือเฉยๆแล้วก็ตั้งกายให้ตรงเวลาหลับตาอย่ามองอย่าเพ่งไปที่ปลายจมูกหรือหว่างคิ้ว ให้หลับตาสบายๆเหมือนกับเรานอนหลับ ตอนนี้หลับตาลงปล่อยตัวตามสบายก่อน หายใจสบายๆไม่ต้องสนใจที่จมูกอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปมอง หลับตาอย่างนั้นก่อนนะ เอามือขวาที่เราวางไว้ด้านบนเอามาจับไว้ที่ท้องแปะไว้ที่ท้องเรา แปะไว้ที่พุงเรานั่นแหละจับไว้ก่อน ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ทีนี้ให้เอาจิตของเราเนี่ยมองลงไปที่มือ หรือไปทำความรู้สึกที่มือจับท้องอยู่ ไม่ต้องไปดูที่จมูกนะ สังเกตเวลาทุกครั้งที่หายใจ แต่ไม่ต้องสนใจจมูกแต่ให้สนใจอยู่ที่มือจับท้องอยู่ ทุกครั้งที่เราหายใจ เขาจะขยับออกขยับเข้า หรืออาการท้องพองท้องยุบ จับอาการก่อน จะรู้สึกเบาๆก็ได้แต่ห้ามเบ่งท้องนะ ห้ามเขมวห้ามบังคับห้ามเบ่งเพราะถ้าเขมวหรือเบ่งหรือเกร็งสักพักมันจะแน่นจะจุก ปล่อยตามธรรมชาติของตัวเราเลย เขาจะเร็วจะช้าจะยาวจะสั้น ปล่อยตามธรรมชาติเขาอย่าไปฝืน ถ้าจับความรู้สึกได้แล้วต่อไป เราจับได้ถึงอาการขยับออกขยับเข้า หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพองยุบ ให้เรานึกเรียกตามอาการจะใช้คำว่าพอง ยุบก็ได้ พองคือท้องขยับออกยุบคือมันขยับเข้า ไม่ต้องใส่หนอใช้แค่พอง ยุบ ตามที่รู้สึก หรือจะเรียกอีกชื่อว่าขยับออก ขยับเข้านึกในใจเอา เขาเร็ว เราก็ดูตามที่เขาเร็วเขาช้าเราก็เรียกช้าๆแต่ห้ามไปบังคับให้มันเท่ากัน หลับตาอยู่นั้นนะต่อไปค่อยๆเอามือกลับมาวางซ้อนกันไว้ที่เดิม เอามือกลับมาลงมาวางซ้อนกัน ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือเอาจิตของเราหรือว่าใจเราเนี่ยไปจับไปรับรู้ ที่ท้องขยับพองขยับยุบ ตามอาการของเขา หรือตามที่เรารู้สึกนั่นแหละ